สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่จะไปบรรจุรับราชการนะครับ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ภายในองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำนะครับการเตรียมตัวนะครับ ในการไปบรรจุรับราชการนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ท่านจะต้องทำนะครับสำหรับผู้ที่จะได้ไปบรรจุรับราชการนะครับ ท่านจะต้องไปรายงานตัวตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับในแต่ละรอบนะครับ สำหรับท่านที่ได้ไป รายงานตัวมาแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้มานะครับ ก็คือจะเป็นซองสีน้ำตาลนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ มอบให้นะครับ ในซองสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นในส่วนของ เอกสารต่างๆของท่านนะครับ ที่ท่านได้ยื่นในวันที่มาสอบสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งวันที่ท่าน ไปรายงานตัวเพื่อบรรจุรับราชการนะครับ เจ้าหน้าที่กรมจะให้กลับคืนมานะครับ เอกสารในซองสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นการตรวจประวัติ ในเบื้องต้นของท่านแล้วนะครับ จากเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้นะครับ เมื่อท่านได้ ซองสีน้ำตาลมาแล้ว สิ่งต่อมานะครับที่ท่านจะต้อง ปฏิบัตินะครับก็คือนะครับ ท่านจะต้องนะครับ โทรนะครับโทรประสานนะครับโทรประสานอปทนะครับ ถ้าท่านไปบรรจุที่อบตท่านก็ต้องโทรประสานอบตถ้าท่านไปบรรจุที่เทศบาล ท่านก็ต้องโทรประสานเทศบาล ถ้าท่านไปบรรจุที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจท่านก็ต้องโทรประสานในส่วนนี้ สิ่งที่จะต้องโทรประสานมีอะไรบ้าง 1นะครับดูตามภาพเลยนะครับ ผู้ที่จะไปบรรจุนะครับ ท่านจะต้องโทรสอบถามอปทแห่งที่ท่านจะไปบรรจุนะครับ เกี่ยวกับเอกสารที่ต้องเตรียมไปนะครับ เพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้าง นะครับ สิ่งที่2นะครับสอบถามเกี่ยวกับที่พักอาศัยนะครับ เพื่อความสะดวกของท่านในการไปบรรจุนะครับ ถ้าท่านไม่ โทรประสานในส่วนนี้ มันจะเกิดความยุ่งยากในการไปบรรจุ ดังนั้นเราต้องเตรียมการแต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการไปทำงานนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็สอบถามบรรยากาศภายในหน่วยงานนะครับ ท่านจะได้ทราบนะครับในส่วนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นายกอบตเป็นอย่างไรปลัดเป็นยังไงเพื่อนร่วมงานเป็นยังไง ท่านจะได้รู้ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สอบถามเส้นทางไปมานะครับ ระหว่างที่พักการเดินทางต่างๆนะครับ มีความสะดวกปลอดภัยแค่ไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องทราบนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เรามีการโทรประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในแห่งที่ท่านจะไปบรรจุแล้วนะครับรู้รายละเอียดต่างๆตามที่อาจารย์กล่าวมาแล้วทีนี้นะครับท่านจะต้องดูด้วยนะครับสำหรับคนที่นะครับทำงานนะครับเป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐนะครับหรือรัฐวิสาหกิจนะครับหรือเอกชนก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างตามภารกิจอะไรก็แล้วแต่ นะครับท่านจะต้องดูด้วยนะครับก่อนจะไปบรรจุนะครับอาจารย์แนะนำอย่างนี้นะครับให้ท่านลาออกก่อนไปบรรจุนะครับโดยการยื่นหนังสือต่อผู้บังคับบัญชาภายในหน่วยงานของท่าน นะครับเพื่อจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับในการ ปฏิบัติงานในอนาคตนะครับเดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องอะไรกันขึ้นมาอีกนะครับตามข่าวนะครับหรือว่าอาจจะทำประวัติรับราชการล่าช้ามันจะมีในส่วนของหลายๆเรื่องนะครับถ้าท่านสามารถปฏิบัติตามที่อาจารย์แนะนำได้มันจะเกิดประโยชน์กับท่านอย่างสูงสุดนะครับมันจะไม่ได้มีปัญหานะครับถ้ามันมีปัญหามามันก็เสียเวลาของท่านนะครับในส่วนนี้อาจารย์อยากให้ท่านลาออกภายใน30วันนะครับก่อนไปบรรจุรับราชการนะครับซึ่งภายใน30วันนี้นะครับทุกท่านจะได้เตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าเอกสารต่างๆตรวจเช็คเอกสารต่างๆลาญาติพี่น้อง นะครับบอกลาแฟน หรือว่าอาจจะเตรียมการอะไรต่างๆนะครับให้แล้วเสร็จภายใน30วันนะครับหลังจากที่ท่านลาออกแล้วนะครับคือท่านเตรียมเสร็จนะครับวันที่ท่านไปบรรจุท่านก็สามารถ ไปรายงานตัวแล้วก็บรรจุทำงานได้เลยมันจะไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้อาจารย์อยากให้ทำอย่างนี้นะครับสำหรับในส่วน การลานะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วน ของรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายชุดปกติขาวจริงๆรูปถ่ายชุดปกติขาวอาจารย์จะไม่แนะนำมากนะครับปกติเขาให้ใช้1นิ้วนะครับกับ ให้ใช้2นิ้วนะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งอาจารย์ทำใน วิดีโอ YouTube ไว้แล้วนะครับท่านสามารถมาดูได้ที่เพจอาจารย์นะครับในส่วนนี้นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของทะเบียนบ้านนะครับ ทะเบียนบ้านนะครับ ปกติจะต้องใช้ ฉบับจริงนะครับฉบับจริงเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็น สำเนาที่ถ่ายเอกสารนะครับเซ็นสำเนาถูกต้องนะครับด้วยหมึกสีดำ นะครับสำหรับทะเบียนบ้านส่วนบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับของท่านเองนะครับในส่วนนี้นะครับฉบับจริงนะครับพร้อมสำเนาถ่ายเอกสาร นะครับแล้วก็จะมีใบรับรองแพทย์นะครับใบรับรองแพทย์ของท้องถิ่นเรานะครับก็จะอิงตามที่กพ.กำหนด นะครับก็จะอิงตามที่กพ.กำหนดเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ5โรคร้ายแรงนะครับก็จะมี นะครับสิ่งที่ท่านจะไปตรวจนะครับในใบรับรองแพทย์นะ5โรคร้ายแรงก็จะมีในส่วนของวัณโรคนะครับในระยะแพร่เชื้อนะครับข้อ1ข้อ2ก็คือจะเป็นโรคเท้าช้างข้อ3ก็จะเป็นโรคที่เกิดจาก สารเสพติดนะครับ สิ่งที่ 4 ก็คือพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็ โรคที่5นะครับโรคที่ 5 จะเป็น โรคติดเชื้อแสดงอาการอื่นๆทั่วไปนะครับ ที่ท่านจะไปตรวจนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้นะครับ ต่อมาอาจารย์จะมาพูดถึงในส่วนของประวัติอาชญากรรมนะครับ ประวัติอาชญากรรมนะครับ ท่านจะต้องไปตรวจที่นะครับ ที่โรงพักนะครับ ที่โรงพักก็คือสถานีตำรวจนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ภายในจังหวัดแห่งที่ท่านจะไปบรรจุนะครับ ท่านจะไปบรรจุที่ไหนอำเภอไหนนะท่านก็สามารถไปตรวจได้ที่นั่นนะครับ ในสถานีตำรวจนะครับภูธรนะครับก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ การไปตรวจประวัติอาชญากรรมตำรวจก็จะตรวจเกี่ยวกับ ท่านเคย มีประวัติอะไรบ้างนะครับด้านยาเสพติดไหม นะครับ ด้านยาเสพติดให้โทษไหมนะครับ อาจจะมีการ เกี่ยวกับฆ่าคนตายมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับที่มัน ร้ายแรงนะครับ ซึ่ง ผิด ระเบียบผิดวินัยข้าราชการผิดจริยธรรมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันส่งผลให้ ท่านไม่มีสิทธิ์รับราชการนะครับ คือประวัติอาชญากรรมในส่วนนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเขานะครับ จะออกใบรับรองให้นะครับ อาจจะมีเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ในส่วนนี้ตามที่แต่ละแห่ง กำหนดนะครับ ไม่แพงครับ ไม่แพงในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ ยานพาหนะนะครับ ยานพาหนะนะครับ ท่าน คิดหรือยังครับว่าในการเดินทางไปบรรจุเนี่ยไปมาเนี่ยนะครับ ท่านจะใช้ยานพาหนะแบบไหนครับ จะใช้เป็นรถยนต์ไหม ใครมีรถยนต์ก็ใช้รถยนต์นะครับ ใครมีจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ ส่วนยานพาหนะเตรียมไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ อาจารย์อยากจะแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่จะไปบรรจุนะครับในอบต.เทศบาลอบจ.นะครับ ให้ท่านดูนะครับในหนังสือนะครับที่ท่านได้รับมานะครับว่านะครับทางเจ้าหน้าที่เขานะครับ ให้ท่านไปปฏิบัติงานวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือไปทำงานที่องค์กรปกครองท้องถิ่นแห่งที่ท่านจะไปบรรจุนะครับ ท่านจะได้ไปวันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะครับ ให้ท่านดูดีๆนะครับ ทั้งนี้นะครับก่อนที่จะไปบรรจุนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านถึงวันแล้วไปบรรจุเลยไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะ ท่านต้องไปก่อน นะครับ ท่านต้องไปถึงอบท.ก่อนการที่จะทำงานนะครับ ท่านต้องไปถึงอบท.ก่อน 5-7 วันนะครับ ไปทำไมถึงไปก่อนนะครับ ก็คือ1นะครับ ท่านจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศนะครับ ไปเรียนรู้งาน ไปเรียนรู้จากผู้คนนะครับ ที่องค์กรปกครองถิ่นของท่านนะครับ ไปทำความรู้จักกันนะครับ ไปทำความคุ้นเคยกัน ให้มันเกิดความเคยชินในตัวเราก่อนนะครับ แล้วก็ไปรวบรวมประวัตินะครับ เกี่ยวกับการทำประวัติของท่านนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ภายในอบต.เขาได้จัดทำประวัติให้มันครบถ้วนนะครับ ภายใน 5-7 วันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปที่จังหวัดนะครับ ท่านต้องทำให้แล้วเสร็จนะ ก่อนที่จะไปที่จังหวัดนะครับ มันจะได้ไม่เกิดความยุ่งยากนะครับ เกิดสมมติว่าไปที่จังหวัดแล้ว เอกสารท่านไม่ครบ เขาก็จะต้องตีกลับมาที่อบต.อีก มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการให้เงินเดือนของท่าน นะครับ มันมีปัญหามาแล้วนะ ไม่ใช่มันไม่มีปัญหานะครับ มันมีปัญหาแล้วนะครับ ตรวจจากกรมแล้ว ตรวจจากอบต.แล้วก็มาติดที่จังหวัดนะครับ แบบนี้มันก็มีปัญหานะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ทางจังหวัดเขาจะเข้มงวดนะครับ เข้มงวดเกี่ยวกับการบรรจุแต่งตั้งนะครับ ดังนั้นแล้วอาจารย์อยากจะฝากในส่วนนี้ภายใน 5-7 วันเนี่ยท่านต้องไปก่อน ไปถึงอบต.ไปรวบรวมเอกสารหลักฐานให้ทางเจ้าหน้าที่เช็คกันให้ดี แล้วก็ไปเรียนรู้ระยะทางไปเรียนรู้ ภายในเขตพื้นที่ของท่านนะครับ ให้มันรู้จักมักคุ้นกันนะครับ เวลาไปทำงานวันแรกท่านจะได้ไม่ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็จะพร้อมปฏิบัติงานทันทีนะครับ ในส่วนนี้อาจารย์ฝากนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่อาจารย์อยากจะฝากก็คือนะครับ วันไปรายงานตัวที่จังหวัด มันไปรายงานตัวที่จังหวัดนะครับ ท่านต้องถามนะ ท่านต้องถาม หน่วยงานของท่านว่าใครจะให้ท่านไปกับท่านด้วยนะครับ ไปกับท่านด้วย นะครับ ปกติแล้วจะเป็นนักทรัพยากรบุคคลนะที่พาไป เพราะว่านักทรัพยากรบุคคลจะทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านทรัพยากรบุคคลนะครับ ในการบรรจุแต่งตั้งเกี่ยวกับบุคคลภายในองค์กรจะเป็นหน้าที่ของนักทรัพย์นะ แต่บางกรณีถ้านักทรัพย์ไม่ว่างก็อาจจะเป็นรองปลัดหรือปลัดพาไปก็ได้นะครับ หรือเจ้าหน้าที่อื่นภายในหน่วยงานพาไปก็ได้นะครับ ตามสมควรนะครับ ปกติจะเป็นนักทรัพย์นะครับ ถ้านักทรัพย์ไม่มีงานไม่มีอะไร จะเป็นหน้าที่นักทรัพย์นะครับ นักทรัพยากรบุคคลพาท่านไปที่จังหวัดนะครับ แล้วก็พร้อมเอกสารนะครับ พร้อมเอกสารที่ถูกต้องนะครับ เอกสารทุกอย่างอาจารย์ย้ำเพิ่มเติมว่าเอกสารทุกอย่างเซ็นนะครับ เซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ ด้วยหมึกสีดำนะครับ หมึกสีน้ำเงินได้ไหมมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีการ ถ้าเป็นหลักฐานในทางราชการนะครับ เขาถือว่ามันเป็นการดูดหมึกออกได้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะใช้หมึกสีดำแทนนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้นะครับ ในส่วนของการแต่งกายนะครับ ก็จะเป็นตามภาพที่อาจารย์แนะนำเลยครับ ก็จะเป็นชุดสีกากีและชุดตรวจการของเราใส่ไปมันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เสื้อกางเกงเครื่องแบบนะครับ แล้วก็ รองเท้าถุงเท้าใส่ไปให้มันเรียบร้อย นะครับ แต่งตัวให้มันดีๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ท่านไปรายงานตัวที่ท้องถิ่นจังหวัดเนี่ย นะครับ ท่านจะไป พบปะผู้พูดคุยนะครับในรายละเอียดต่างๆนะครับ ท่านต้องมีการแต่งตัวเข้าไว้นะครับ แต่งตัวให้ดีให้สุภาพนะครับ แล้วก็เมื่อท่านไปรายงานตัวที่จังหวัดเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะต้องเดินทางกลับมานะ ถ้าท่านไปตอนเช้า สมมุติว่าท่านเดินทางไปจังหวัดตอนเช้าใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยประมาณ ช่วงประมาณสายๆกลับมาทำงานที่อบท.นะครับ หลังจากที่ท่านไปรายงานตัวแล้วนะครับ เพราะว่าวันที่ท่านไปรายงานตัวคือวันที่ท่านเริ่มงานวันแรกนะครับ ท่านจะได้เงินเดือนในวันนั้นเลยนะครับ วันที่ท่านกลับมารายงานตัวคือนับหนึ่งของวันที่ท่านได้รับเงินเดือน ในส่วนของข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์อยากจะฝากนะครับ ฝากจริงๆนะครับ สุดท้ายก็คือนะครับ การปฏิบัติงานนะครับ อาจารย์อยากให้ทุกท่านนะครับ มองประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ การปฏิบัติงานนะครับ ต่อผู้บังคับบัญชา หรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นของเรานะครับ ที่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน นะครับ ในบางเรื่องนะครับ ในบางจังหวะ ในบางโอกาสมันอาจจะ แนวคิดอะไรไม่ตรงกันบ้างนะครับ แต่ว่าขอให้ท่านดูระเบียบ นะครับ ขอให้ท่านดูระเบียบเป็นหลักนะครับ ปฏิบัติงานตามระเบียบนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ท่านไม่ต้องคิดมากนะครับ ปฏิบัติงานตามระเบียบนะครับ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ ประชาชนมารับบริการนะครับ ท่านก็ต้องนะครับให้ความสำคัญนะครับ มีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เพราะว่าประชาชนมีหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขา หลากหลายวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีขนบธรรมเนียม ดังนั้นนะครับ ทุกคนก็ต้องมี ความคิดคำพูดที่แตกต่างกันนะครับ ถูกใจท่านบ้างไม่ถูกใจท่านบ้างก็ขอให้ท่านปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางมากที่สุดนะครับ สวัสดีครับ